เอาชีวิตรอดในป่า ท่ามกลางทุ่งนา ต้นไม้ภูเขานะฮะ นี่คือบรรยากาศของบ้านเราเองนะฮะ วันนี้จะภูมิใจเสนอ คนเล็ก กุ๊กเทวดา ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธุกรรม ยานอวกาศเรามาถึงแล้วนะฮะ ไปย่างเลย ตั้งไม่ได้ตัวนี้ ตั้งยังไง นี่ นี่ โชว์ นี่อ่า จากนั้นแล้วก็ ปิดฝาลง ปึ๊บ เสียบปลั๊กเข้าไป ยานอวกาศ ยู เอฟ โอ มาถึงแล้ว แต๊ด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  แต๊ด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  อืม วับ ยู เอฟ โอ เราไปแล้วทีเนี้ย ยานอวกาศ เอายานอวกาศไฟดับแล้วบัดเนี่ย เอา อ๋อยานใกล้จะลงจอดแล้วนะฮะ ยานอวกาศใกล้จะลงจอดแล้ว นั่น ว้าว โอเค ยานอวกาศเราจอดลงพื้นที่แล้วนะฮะ โอเค ยานเราจอดสนิทแล้วนะฮะ เปิดขึ้นมาเลย โชว์ ปั๊บ เราก็จับมันขึ้นมา อะไรปึ้งปังปังเนี่ย อืม โอ้โห เอาจนไหม้เอาจนเกรียมเลย <laughs> ข้าพเจ้า โอ้ยกินได้บ่ละบัดนี้อันนี้ชิ้นหนาหน่อย โอเค พอได้อยู่ เอา โปรดติดตามตอนต่อไป โจโจ โอเค เมื่อเราได้หมูกรอบของเรานะฮะ ก็เอามา สับเลย โอ้โห กรอบมากเลย อืม โอ้โห แตกละเอียดเลยไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันเลย อืม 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 เพราะมัน มันอันนั้นมากนะเนี่ยกรอบมาก อืม เหมือนกับเป็นแคบหมูเลย อืม สงสัยชิ้นมันบางเกินไป นะฮะ อืม โอ้โห หมูกรอบจากนอกโลก ต้องใช้ ยานอวกาศมาส่งจากนอกโลกนะเนี่ย อืม โอ้โหยังกับแคบหมูเลย <laughs> ยังกับแคบหมูเลย เอา โชะ ได้ละ ตั้งกระทะ นะฮะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป นิดเดียวพอนะฮะ ไม่อยากใส่น้ำมันเยอะนะฮะ แล้วก็ โอเค ตั้งกระทะแล้วก็ ใส่น้ำมันนะฮะ นี่ เสียงอะไรน่ารำ รำคาญเหลือเกินเหมือนกับทำกับข้าวอยู่ในป่าช้าเลย นี่คือเสียงของมนุษย์ต่างดาวนะฮะไม่ต้องตกใจ โอเคน้ำมันเราเริ่มร้อนแล้ว นะฮะก็ พริกกระเทียมลงไปเลย นั่นแหละ ผัดเลย ผัดให้มันหอม นะฮะ ว้า เครื่องมันไหม้แล้วนะกระทะมันไหม้เอาใส่ไม่ทันเติมน้ำไปหน่อยโอเค น้ำล้างครกเลยแหละ ผัดต่อเลย ผัดต่อ โอเค จากนั้นก็ ผงนัว ไป นะฮะ ซีอิ๊วขาว ลงไป ซอสผัด ลงไปก่อนเลย นั่นแหละโอเค ผัดไปตั้งแต่ ผัดไปโอเค โอเคผัดเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ ใส่ถั่ว ผมชอบใส่ถั่วผมไม่ชอบใส่หอมใหญ่หัวใหญ่นะฮะ ใส่ถั่วมันจะไม่มีผัก <coughs> กินใส่ มีผักด้วยมันจะได้แบบ ช่วยระบบย่อยเรานั่นแหละความหมายน่ะ นะฮะ ตอนนี้เรากำลัง เดินทางอยู่อวกาศนะฮะเอ๊ะ หมูที่เราอบไว้เมื่อกี้ลงไปเลย พัดมาเลย พัดลงไปคัดเอาแบบแห้งๆอ่า ไปปุ๊บ กระเพราพี่น้องลงไปเลย อ่าเนี่ยอยากกินแบบแห้งๆอ่ะทำไมอ่ะเขาอยากกินแบบแห้งๆอ่ะ โอ้โห อลังการงานสร้างเหมือนกับผัดกะเพราระดับฮอลลีวูดเลยเขาเรียกเป็นการผัดกะเพราแบบ ระดับฮอลลีวูดเลยเนี่ย มันเป็นจะแซ่บอะไรจะว่า คนละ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  คนละ มันต้องได้แน่เลยอ่ะ ใช่ไหม รสชาติต้องใช้ได้แน่ๆสูตรนี้ไม่มีใครทำอ่ะ มีแต่ คนบ้าคนเดียวที่จะทำได้อ่ะ โอ้โห นี่ผ่อนไฟลงแล้วนะมันจะแซ่บขนาดอ้าวรอกินเลยอ่ะ โอเค นะฮะจากนั้นเราก็จะ ทำการ ราดลงไปในจานข้าวเราเลย นะฮะ หมดแล้ว คักบอจะว่า <laughs> แค่นี้ก็ต้องทำตีมาตีเอาจากละก็อยากแสดงเนาะ <laughs> โอเค กินแล้วเราก็ไปนอนนะฮะ แล้วก็ต้องไปสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน กินอิ่มแล้วนะ ไม่ใช่ไปถูถลาย ไปที่อื่น นะฮะ กินแล้วเราก็นอน นอนแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปทำงานต่อ ชีวิตเราต้องสู้ชีวิตเรามัน เออ อ้าว โจะโจะ โอเค เราก็ได้ กระเพราหมูกรอบ นะฮะ ทำเองใส่ถั่วฝักยาวด้วยที่จริง จริงๆเขาไม่ได้ใส่ดอกถั่วฝักยาวอะนะ <laughs> แล้วแต่ชอบถ้าชอบก็ใส่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อืม เทสให้ดูเนี่ย หมูแบบไม่ไหม้ของเราเนี่ยนะฮะ เอาแบบ ไม่ไหม้เลย อ้าว นั่นแหละโอเค อืม เราก็มีเพิ่มเติมเข้าไปอีกนิดหน่อยนะฮะมีอะไรบ้างในจานนี้ นะฮะนี่คือ สะใบนางนะฮะหรือปลาขี้ริ้วลูกชิ้นปลา หนวดปลาหมึก หาง กุ้ง มะเขือเทศ ข้าวโพด หอม หัวใหญ่ นะฮะแล้วเขาก็ มา คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เราชิมว่างั้น อะไรก็ไม่รู้แสบบู อืมก็แสบประสาทที่มาเนี่ยนี่แหละ <laughs> เอาลองก่อน สดสดสดไปก่อน อืม หวาน หวานหวานเผ็ดเผ็ด โอ้ไม่ไหว มาทีนี้กินข้าวกัน โอ้โชว์สาธิตซะหน่อย นะฮะ ผัดกะเพราหมูกรอบจากนอกโลก แล้วก็ส่วนมันขึ้นมาจังซี่ ส่วนมันขึ้นมาอืมนั่นแหละนั่นแหละ ตอนนี้ใส่ผงชูรสเยอะแล้วนะฮะไม่ต้องแซวโอเค อืม กรอบ ว่ะ อืม ถั่วนี่วิ่งเลย <coughs> อืม ใช้ได้ใช้ได้ แสดงว่าข้าพเจ้าเองก็มีฝีมืออยู่ เอาเราจะมาลองอันนี้ มีอะไรบ้างในจานนี้นะฮะหนึ่ง อ้าว อะไรไม่รู้ฮอทดอก มะเขือเทศ มี ข้าวโพดนะ มี หอยนะฮะ มี อ่า ชิ้นส่วนปลาหมึกนะฮะ อ่า ลูกชิ้นปลา มี มีกุ้ง ลวก มีกุ้งลวก มีลูกชิ้นปลา มีส้นตีน ส้นตีนไก่ มีอะไรวะ มีอัดปู โอ้ไม่ใช่ปูอัด หมายู โอ้ไม่ใช่หมูยอ <laughs> หมูยอ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ เขาใส่มาอย่างนี้ เราก็ต้องกินอย่างนี้ โอเค ทุกอย่างรวมกันเลย นั่นคือละคำใหญ่ๆ ถ้าคำไม่ใหญ่โลกไม่จดจำ <laughs> เฮ้ย เอาสกอนมูนนะ นั่นแหละ อุ้ย เอา ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นเลยมั้งน้องสวัสดี <laughs> ใช้ความพยายามมากเลย เอาอย่างนี้ก็กินตีนไว้ก่อนละคนเราอ่ะ นั่นแหละ จ้วงเข้าไป อืม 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 ทำยำยังไง จะให้ขายดี โอ้ ใส่น้ำตาลเยอะๆฮะ ให้มันหวานนำไปก่อนเลย หวานนำเลยเนี่ย ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ผิดสูตร แล้วก็สูตรสมันแหละเขาว่ายำเนี่ย เปรี้ยวนำเค็มตามหวาน เปรี้ยวนำเค็มตามหวานนิดหน่อยนะฮะ อันนี้คือหวานนำเลย เค็มมาทีหลังเลยนะฮะ มันจะหวานนำ เปรี้ยวก็ไม่ค่อยมี โอเค สงสัย มะนาวเขาเจ้า ปลูกไม่ขึ้นนะฮะ โอเค เราต้องเจอใครบ้าง <laughs> เราจะเจอใครบ้างในปัตตภีนี้ อ้าว โอเค มา ทีนี้ ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่เหมือนทีนั้นนะ ทีนั้นอาจอาจจะไม่เหมือนทีนี้ ทีนี้ก็อาจจะไม่เหมือนทีนู้นนะฮะ มั่วไปหมดละ อันนี้คือกุ้งลุก <laughs> กุ้งเขาลวกไว้นะฮะ เราก็ต้องมาซัดกับข้าวสวยร้อนๆ ดูไปก่อนว่าเป็นยังไง ที่ อืม อืม หวานน้ำตาลเหมือนเดิมนะฮะโอ้ทำหวานมาก ขายง่ายก็ต้องทำหวานนั่นแหละ ถ้าอยากแซ่บกว่านี้ก็ต้องทำกินเอง เขาจะว่า คนขายเขาว่า นี่คือหมูกรอบที่เราทำเอง หมูกรอบสถานปัตตภี สัก โจ๊ก กะเพราสุดฮิต ไม่กะเพราหมูกรอบ ก็กะเพรา หมูสับ ว้าว อาหาร รอบดึก อืม อืม นี่ นี่เหรอ แซ่บแซ่บมากครับ สามสหาย หมูยอ โอเคเราทำสามสหายก่อน หมูยอ กุ้ง ข้าวโพด อ่าปลาหมึก มีอะไรบ้างเนี่ย หอยอืมมีหอยด้วยหอยเชอรี่หินเชอค่อย <laughs> หอยเชอรี่สค่อย นั่นแหละ กำกับยกเพราะว่าเราไม่มีโต๊ะรองนะฮะ นั่นแหละ นั่นแหละอะไรก็คือนั่นแหละ เบิ้งไปซะ นั่นแหละแต่เบิ้งเห็นไง <laughs> อืม ไม่อร่อยเหมือนเดิมมันแหละนะฮะ ก็ ไม่รู้อะถ้าไม่อร่อยก็ <laughs> ให้บอกว่าอร่อยบอก บางทีอันนี้อาจจะไม่อร่อยก็ได้แต่เราบอกว่าอร่อยก็ได้นะฮะแต่ว่านี่ไม่อร่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะฮะแต่ก็ไม่ว่ากันคนเราก็ชอบเหมือนกันลิ้นไม่เหมือนกันเวลาลงลิ้นจะทำเหมือนกันไหม <laughs> มันเลยอ่าโอเควันนี้ละไว้ก่อนฮะส่วนอันนี้ เราทำเองนักเลงพอเราใส่ผงชูรสเยอะ มันก็เลยอร่อยนะฮะ นั่นแหละเป็นที่มาว่า ทำเอง กินเอง ขี้แตกเองพะนะ โอเค อืม อืม แซ่บโพดคำโปม โอเค บายบาย ยานผีหลอกได้ปะเนี่ย